titaree xiaowang เจ็ดแปดเก้า สวัสดีค่ะ เป็นเวลานานแล้วที่ The Chinese Test Pilot ของหวังอี้ป๋อได้รับการเผยแพร่ทางออนไลน์ และมีข่าวว่าจะเสร็จสิ้นการถ่ายทำในช่วงกลางเดือนพฤษภาคม แม้ว่าจะยังไม่แน่ชัดว่าเป็นวันไหน แต่วันที่สิ้นสุดการถ่ายทำก็ใกล้เข้ามาทุกทีแล้ว เมื่อหวังอี้ป๋อเข้าร่วมการถ่ายทำบนเครือข่ายทั้งหมดแทบไม่ได้เห็นการปรากฏตัวใดๆของเขา เป็นเวลานานถึงสี่เดือนแล้ว ในฐานะศิลปินการเปิดเผยตัวตนในช่วงเวลาที่กำลังถ่ายทำถือเป็นเรื่องปกติที่ต้องทำอย่างมากค่ะ ในฐานะนักแสดงเมื่อพวกเขากำลังถ่ายทำภาพยนตร์ และละครโทรทัศน์ หรือกำลังพักผ่อนอยู่ พวกเขาจะมีการอัปเดตภาพ หรือวิดีโอต่างๆ เพื่อสร้างปฏิสัมพันธ์ที่ดีต่อแฟนๆ เพื่อให้มั่นใจได้ว่าแฟนๆของพวกเขายังคงมีความเหนียวแน่นอยู่กับเขาตลอดไป แต่เมื่อพูดถึงหวังอี้ป๋อ สิ่งที่ต้องพิจารณาไม่ใช่คำถามที่ว่าแฟนๆจะยังคงรอหรือไม่ เมื่อเขาเงียบหายไป แต่สิ่งที่เขาต้องการก็คือ เขาสามารถพัฒนาทักษะการแสดงสู่นักแสดงมืออาชีพ เพื่อที่จะทำให้ผลงานของเขาได้รับการยอมรับ และเป็นที่นิยมหรือไม่ แน่นอนว่าการพึ่งพาแฟนๆเพียงอย่างเดียว โดยไม่มีการพัฒนาทักษะการแสดงใดๆเลย ก็แทบช่วยอะไรไม่ได้ แต่ถ้าการมีทักษะการแสดงที่ดี และทำให้หลายคนยอมรับได้ ย่อมเหนือกว่าอย่างแน่นอนค่ะ ในวันนี้หวังอี้ป๋อกำลังก้าวเข้าสู่เส้นทางนักแสดงมืออาชีพ ดังนั้นเขาจึงทุ่มเทอย่างหนัก เพื่อการถ่ายทำราชาแห่งท้องฟ้า ภาพยนตร์เรื่องนี้มีกองหนุนที่แข็งแกร่ง ซึ่งเป็นกองกำลังสำคัญของเจ้าหน้าที่ฝ่ายต่างๆ เช่นศูนย์วัฒนธรรมโฆษณาประชาสัมพันธ์ ของกองบินอากาศ และศูนย์วัฒนธรรมอุตสาหกรรมการบิน แน่นอนว่าทั้งสองหน่วยงานนี้ เป็นหน่วยงานทางด้านกองบินทหารอากาศ ของกรมประชาสัมพันธ์ของทางราชการอย่างแท้จริง ในขณะเดียวกันราชาแห่งท้องฟ้าก็เป็นภาพยนตร์ในประเทศที่ยอดเยี่ยม ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลเมื่อปีที่แล้ว และได้รับการรับรองจาก China Film News ว่ามีการถ่ายทำในสภาแห่งชาติครั้งที่ ยี่สิบ ของพรรคคอมมิวนิสต์จีน นับได้ว่าเป็นโครงการที่ยิ่งใหญ่และสำคัญมาก แม้ว่าภาพยนตร์เรื่องนี้จะไม่มีเนื้อหาบนอินเทอร์เน็ต แต่ก็มีปรากฏในรายงานข่าวของช่อง ซี ซี ที วี หลายครั้ง ซึ่งได้ระบุว่าราชาแห่งท้องฟ้าเป็นหนึ่งในภาพยนตร์ที่หวังอี้ป๋อ นักแสดงจอแก้วผันตัวมาเป็นนักแสดงจอเงิน นี่ก็แสดงให้เห็นว่าช่อง ซี ซี ที วี ได้ให้เกียรติหวังอี้ป๋ออย่างมากค่ะ ความพยายามทั้งหมดนี้ของเขาจะได้รับรางวัลที่ดีเสมอ ในฐานะฮีโร่ที่รับบทนำชายของภาพยนตร์เรื่องนี้ การแสดงของหวังอี้ป๋อได้รับการคาดหวังไว้อย่างสูงจากทุกคน และทุกคนก็อยากเห็นการเปลี่ยนแปลงของเขาหลังจากผันตัวเองเข้าสู่วงการภาพยนตร์มากขึ้น หวังอี้ป๋อสามารถมีส่วนร่วมในบทบาทนี้ และคาดว่าจะกลายเป็นผลงานชิ้นเอกของเขาอย่างแน่นอนค่ะ สัญญาการเป็นนายหน้าซื้อขายหลักทรัพย์ของเซียวจ้าน จะมีการเปลี่ยนแปลงในปี สองพัน ยี่สิบสาม ตามข่าวล่าสุดว่าเขาจะแยกทางกับหลงตันนี่ และเขาต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงก่อนที่สัญญาจะหมดอายุ ในปี สองพันยี่สิบหก ในปีนี้เซียวจ้านมีซีรีส์ฮิตถึงสองเรื่อง ชื่อเสียงและรายได้ของสองเรื่องนี้ก็ค่อนข้างดีมาก และที่จะตามมาเร็วๆนี้เป็นละครพีเรียดจีนฟอร์มยักษ์ อีกูเหยาที่จะออกอากาศในช่วงฤดูร้อนนี้ ซึ่งคาดว่าจะเป็นเดือนมิถุนายน หลังจากถ่ายทำทะเลในฝันในไหหนาน เซียวจ้านได้เดินทางกลับปักกิ่งเพื่อถ่ายทำต่อ ซึ่งคาดว่าจะแล้วเสร็จในกลางเดือนพฤษภาคม เขาอาจจะพักผ่อนต่อเพียงไม่กี่วัน และจะเริ่มถ่ายทำเรื่องใหม่ในทันที เมื่อพูดถึงละครเรื่องใหม่ของเซียวจ้าน ต้องบอกว่าลือมาเยอะมาก อันที่จริงแล้วทั้งหมดนั้นล้วนมีการติดต่อเข้ามา เพื่อให้เซียวจ้านได้ตัดสินใจ แต่ทั้งหมดนี้ล้วนอยู่ในดุลพินิจของเขาว่าจะเลือกละครแนวไหน ตอนนี้มีข่าวเกี่ยวกับละครเรื่องใหม่ล่าสุดเข้ามาอีกเรื่อง น่าจะเป็นละครพื้นเมืองสมัยใหม่ ของ Tencent Video มากที่สุด ปัจจุบันทรัพยากรของเซียวจ้าน ส่วนใหญ่เป็นของ Tencent และซินลี่ พวกเขาพยายามอย่างมากที่จะร่วมมือกับเซียวจ้านมาโดยตลอด แต่ก็ยังไม่มีละครเรื่องไหนที่เหมาะสม และคู่ควรกับเขา เมื่อเร็วๆนี้ ไอ พี ของ Difficult to Talk ได้รับการผลักดันเพื่อร่วมมือกับเซียวจ้าน ว่ากันว่าโดยทั่วไปแล้ววาจิจิวา มักมีอคติต่อละครรักโรแมนติกของไอดอล แต่ต่อมาได้มีกระแสข่าวว่าเธอได้ซื้อลิขสิทธิ์ของละครเรื่องนี้ และกลายเป็นโปรดิวเซอร์ในฐานะบริษัทผู้ผลิต โดยคาดหวังว่าเซียวจ้านจะรับบทนำในเรื่องนี้ เนื่องจากเซียวจ้านทำได้ดีมากกับละครแนวนี้ และเข้ากันได้ดีกับสไตล์ของเขา ดาราที่ได้รับความนิยมมากที่สุดของวาจิจิวาก็คือ เซียวจ้านและเหมาปูอี้ แต่ทั้งคู่ไม่ชอบการออกรายการวาไรตี้มากนัก เนื่องจากรายการวาไรตี้สามารถทำเงินได้อย่างรวดเร็ว ดังนั้นเธอจึงพยายามผลักดันให้เหมาปูอี้เข้าร่วมในรายการวาไรตี้มาโดยตลอด แต่เหมาปูอี้ได้พยายามถึง สองสาม ครั้ง และรู้สึกว่าไม่เหมาะสมกับเขา เขาเลยเลิกแสดงในรายการวาไรตี้ในทันที เขาพอใจแค่การเข้าร่วมในรายการวาไรตี้โชว์ที่เกี่ยวกับการสัมภาษณ์ชีวิตส่วนตัวและผลงานของเขา รวมถึงการแสดงด้านดนตรีเท่านั้น และเซียวจ้านก็ไม่เต็มใจที่จะเข้าร่วมในรายการวาไรตี้เช่นเดียวกัน อันที่จริงวาจิจิวามีแหล่งรายการวาไรตี้มากมาย ดังนั้นเธอจึงผลักดันให้กับศิลปินคนอื่นๆ เช่นอย่างเจาเย่ เธอมักได้รับเลือกให้เข้าร่วมรายการวาไรตี้มากที่สุด ในปัจจุบันวาจิจิวามีความสามารถ และเก่งมากในการค้นคว้าหาดาว แต่ความสามารถของเธอในการดึงดูดผู้คน มักจะล้าหลังเล็กน้อย เมื่อเทียบกับบริษัทนายหน้าอื่นๆ สตูดิโอส่วนตัวของเซียวจ้านในปัจจุบัน ค่อนข้างเป็นอิสระและมีข่าวว่าในปี สองพันยี่สิบสอง เซียวจ้านและหลงตันนี่โปรดิวเซอร์ของวาจิจิวา กำลังจะทำสัญญาฉบับใหม่ และรายได้ของเขาจะถูกแบ่งออกเป็นครึ่งหนึ่ง นั่นก็คือ ห้าสิบ ห้าสิบ ซึ่งงานนี้หลงตันนี่แทบไม่ต้องทำอะไรเลย กับความนิยมของเขา การเซ็นสัญญาระยะยาวของเขาซึ่งเป็นแบบนี้กับศิลปินทุกคน หลังจากนั้นไม่นานก็สามารถแบ่งกันเพิ่มใหม่ได้ ทั้งสองฝ่ายมีสัญญาระยะยาวถึง สิบ ปี ตอนนี้แผนของเซียวจ้านคือการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น อย่างไรก็ตามเขาจะมีอายุมากถึง สามสิบสี่ ปี เมื่อครบสัญญาในปี สองพัน ยี่สิบหก การเปลี่ยนแปลงในช่วงต้นนี้ถือเป็นสิ่งที่ดีอย่างแน่นอนค่ะ และบริษัทยังคงต้องการให้เซียวจ้านเข้าร่วมรายการวาไรตี้บางรายการมากขึ้น แต่เซียวจ้านได้ปฏิเสธในทันที เขาคิดว่าการเข้าร่วมรายการวาไรตี้จะไม่เพิ่มการพัฒนาในด้านทักษะการแสดงของเขา เซียวจ้านต้องการพัฒนาทักษะการแสดงของเขา และบรรลุการเปลี่ยนแปลงที่ราบรื่น เขายังคงมีการวางแผนค่อนข้างมาก เซียวจ้านจะครบสัญญาในปี สองพันยี่สิบหก แต่เขาต้องการเปลี่ยนแปลงการเซ็นสัญญาใหม่ เพื่อที่เขาจะได้มีชีวิตที่ดีขึ้น ในอนาคตเซียวจ้านจะโด่งดังมากขึ้นจริงๆ แต่ทรัพยากรของเขามีไม่มากนัก ท้ายที่สุดเขามีละครโทรทัศน์ของซีรีส์และเทนเซ็นเท่านั้น นอกจากนี้ทั้งสองบริษัทนี้ยังคงมีศิลปินอื่นๆ ที่เขาสนับสนุนอยู่เช่นเดียวกัน และความสามารถในการรับละครเพิ่มเติม เป็นหนึ่งในความปรารถนาของเขา เซียวจ้านปัจจุบันมีเสียงที่เป็นอิสระสูงมาก ในวาจิจิวา เขาได้วางแผนอาชีพของตัวเอง ตอนนี้ศิลปินชายในปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ได้เปลี่ยนแปลงไปทีละคน นักแสดงจากยุคปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ถึงยุคปี หนึ่งเก้าเก้าหก ยากที่จะแข่งขันเว้นแต่เป็นสถานการณ์พิเศษ และนักแสดงชายหลายคนที่เกิดในปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ โดยส่วนใหญ่แล้วอยู่ในตำแหน่งกลางเท่านั้น นักแสดงแต่ละคนมีตำแหน่งและตลาดของตัวเองอยู่แล้ว การเปลี่ยนแปลงจากนักแสดงละครโทรทัศน์เข้าสู่เส้นทางของดาราภาพยนตร์ เป็นทางออกที่ดี แต่วงการภาพยนตร์นั้นเข้าได้ยากกว่า สำหรับละครโทรทัศน์ยังมีหวังมากกว่า หวงเสียน หูเกอ จูเหยาเหวิน เป็นผู้นำแห่งการเปลี่ยนแปลงของละคร และเป็นต้นแบบของความสำเร็จ ตอนนี้อุตสาหกรรมภาพยนตร์และละครโทรทัศน์ ถูกแบ่งออกเป็นหลายๆแวดวง เซียวจ้านตอนนี้กำลังมั่นคงในละครโทรทัศน์ และละครออนไลน์ ไม่ว่าเขาจะมีบทบาทที่ดีในละครหรือไม่นั้น สำคัญมากสำหรับเขา เขาหวังว่าเขาจะประสบความสำเร็จในการเปลี่ยนแปลงก่อนหน้านี้ และมีการเดินทางที่ราบรื่นสู่นักแสดงมืออาชีพ ในฐานะที่เป็นดารานำโชคตัวน้อย ที่ได้รับการรับรองในประเทศในปัจจุบัน เซียวจ้านไม่เพียงแต่มีการรับรองภาพยนตร์ และละครโทรทัศน์ที่ดีมากเท่านั้น แต่ยังทำให้ผลงานในละครโทรทัศน์ และแม้แต่ละครทีวีแนวทหาร เรื่อง Effort ก็สามารถขายให้กับต่างประเทศได้มากมายอีกด้วย การรับรองทางการค้าของเขาที่มีความโดดเด่นยิ่งขึ้น และทุกการประกาศอย่างเป็นทางการอาจทำให้ต้องรีบซื้อ หลังจากการประกาศอย่างเป็นทางการเกี่ยวกับการรับรอง คุณภาพสูงเกือบ สามสิบ รายการในปี สองพันยี่สิบเอ็ด การรับรองอย่างเป็นทางการครั้งที่ ห้า ของเซียวจ้าน ในปี สองพันยี่สิบสอง เป็นแบรนด์ต่างประเทศ L'Oreal ที่หลายคนคุ้นเคยและรู้จักกันดีกับแบรนด์นี้ นอกจากแบรนด์สกินแคร์แล้วยังมีผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผม และผลิตภัณฑ์อื่นๆ หลังจากการประกาศอย่างเป็นทางการเกี่ยวกับการรับรองของเซียวจ้าน ได้มียอดขายเกิน สิบ ล้านหยวน หรือ ห้าสิบเอ็ดจุดห้าหนึ่งห้า ล้านบาท ใน หนึ่ง ชั่วโมง ตอนนี้ L'Oreal ซึ่งได้รับรองโดยเซียวจ้าน ได้รับความนิยมอย่างมากบนอินเทอร์เน็ต และใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมีการอ่านหัวข้อที่เกี่ยวข้องมากกว่า สามร้อย ล้านครั้ง มียอดขายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงของการเปิดขายผลิตภัณฑ์ ใกล้ถึง สี่สิบ ล้านหยวน หรือ สองร้อยห้าจุดเก้าห้าแปด ล้านบาท จากยอดขายนี้ก็เพียงพอแล้วที่จะพิสูจน์ความสามารถของเซียวจ้านในการขายสินค้า ผลิตภัณฑ์สองรายการถูกขายหมดสต็อก จากนั้นได้เปิด presale ด้วยยอดขายเกือบ สาม ล้านรายการ อย่างไรก็ตามแฟนๆ บางคนได้เปิดเผยความแข็งแกร่งของราคาต่อหน่วยก่อนและหลังการรับรอง ไม่เพียงแต่ความจุของผลิตภัณฑ์ได้เพิ่มขึ้นไม่กี่ร้อยมิลเท่านั้น แต่ราคาต่อหน่วยก็ลดลงมากถึง หกสิบ หยวน หรือ สามร้อยแปด บาทอีกด้วยค่ะ เป็นเวลานานกว่าหนึ่งเดือนแล้ว ที่การออกอากาศของละครเรื่อง The Oath of Love ได้สิ้นสุดลง แต่ความนิยมของละครเรื่องนี้ยังไม่จบ ไม่เพียงแต่ในตลาดละครในประเทศเท่านั้น แต่ยังรวมถึงต่างประเทศอีกด้วย แพลตฟอร์มในต่างประเทศได้เปิดตัวซีรีส์นี้ที่หลายรายการ และได้รับความนิยมอย่างมากบน Netflix บนแพลตฟอร์มระดับโลก ต้องบอกว่าเซียวจ้านมีอิทธิพลที่โดดเด่น ระดับนานาชาติ เขาได้ทำให้ละครเรื่องนี้อยู่ในกระแสของโลกหลายครั้ง และการรับรองทางธุรกิจอย่างเป็นทางการ ตามปกติของเขาสามารถทะยานไปสู่แถวหน้า ของบริษัทข้ามชาติ แนวโน้มที่ดีและแข็งแกร่งของเขาได้ทำให้ละครโทรทัศน์ สามารถมีอิทธิพลเช่นปรากฏการณ์ตามปกติของเขา ละครเรื่องนี้อยู่ในรายชื่อฮิตของ Netflix ทั่วโลก ซึ่งเป็นกระแสตอบรับที่ดีที่สุดจากละครเรื่องนี้ หลังจากเปิดตัวบนแพลตฟอร์มต่างประเทศ จะเห็นได้ว่าละครเรื่องนี้ยังได้รับความนิยมอย่างมาก ในต่างประเทศ และยังเป็นละครที่แฟนๆไล่ล่ากันอย่างดุเดือด หมอกู้เว่ยผู้ชาญฉลาด มีเหตุผล เป็นมืออาชีพ อุทิศตนในอาชีพการงาน มีความหล่อเหลา สุขุมและให้เกียรติผู้หญิง เขาทำให้ผู้หญิงเห็นว่ามุมมองที่ถูกต้องของการแต่งงาน และความรักเป็นอย่างไร เขาทำให้คนเชื่อได้จริงๆว่า คนที่ดีพร้อมเช่นนี้สามารถพบรักกับสาวธรรมดาธรรมดาได้ การแสดงของเขาก็สมจริงมาก และทำให้ผู้ชมหลงรักตัวละครตัวนี้ ซึ่งถือเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอีกเรื่องของเขา ไม่เพียงแต่เป็นที่ชื่นชอบของตลาดละครในประเทศเท่านั้น แต่ยังทำให้เกิดกระแสดราม่าไล่ตามละครไปกันทั่วในตลาดต่างประเทศอีกด้วยค่ะ ในต่างประเทศและแม้แต่แพลตฟอร์มระดับโลก ก็สามารถได้รับการตอบรับที่ร้อนแรงมากเช่นเดียวกัน เพราะแฟนๆของเขาอยู่ทั่วโลก ไม่รู้จะมีกี่คนที่อยากเป็นเหมือนเซียวจ้านคนต่อไป บางคนเลียนแบบใบหน้าของเขา บางคนเลียนแบบท่าทางของเขา บางคนเลียนแบบเพื่อที่จะมีแฟนๆเหมือนเขา และยังมีคนที่คอยติดตามเขาอยู่เสมอ แต่สุดท้ายก็ทำไม่ได้ ไม่ใช่ว่าจะไม่มีใครแทนที่เขาได้ แต่เป็นเพราะว่าเขาได้ยกระดับมาตรฐานนี้ ให้สูงขึ้นเรื่อยๆ และอยู่ในสถานะขั้นสูงเสมอมา ดังนั้นจึงเป็นการยากที่จะไล่ทันเขา การแข่งขันในปัจจุบันไม่เพียงแต่จะครองตำแหน่ง ในตลาดละครในประเทศเท่านั้น แต่ยังมีความสามารถในการให้ผู้ชมได้เห็นการเติบโต และความก้าวหน้าของละครในประเทศในต่างประเทศอีกด้วย มีผลงานมากมายที่ออกอากาศ ที่คาดหวังว่าจะได้รับความนิยม และทำกำไรได้อย่างมหาศาล แต่สุดท้ายก็อาจไม่ใช่ แต่สำหรับเฉินชิงลิ่งได้ประสบความสำเร็จอย่างมากค่ะ ซึ่งได้ออกอากาศมาแล้ว สี่ ปี และนักแสดงทุกคนก็ไม่ได้มีชื่อเสียงใหญ่โตมาก่อน แต่ก็ได้ทำกำไรอย่างมหาศาล อย่างต่อเนื่องในต่างประเทศ และในวันนี้พี่ปันก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะ สำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณมากค่ะ